วันนี้จะมาทำคลิปรวมพระเครื่องครูบาขาวปีครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องเรา ช่อง วัน วาย วัน Channel อย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผม สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกแล้วกับรายการส่องพระตามประสาวันวายวันซึ่งรายการของเราก็จะเป็นรายการกับการส่องพระหรือรีวิวพระกันนะครับผม วันนี้เราก็จะมาทำคลิปครับผมอีกเช่นเคยแต่วันนี้เป็นคลิปของ รวมวัตถุมงคลหรือรวมพระเครื่อง ของครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี หรือครูบาขาวปีแห่งวัดพุทธบาทผาหนามนะครับผมถ้าเอ่ยนามของสามครูบาอำเภอลี้ก็จะมีครูบาเจ้าศรีวิชัยครูบาขาวปีแล้วก็ครูบาชัยวงศา เป็นครูบานักบุญแห่งล้านนาไทยนะครับผมวันนี้มีโอกาสจะมาทำคลิปแบ่งปันความรู้นะครับผม เรื่องของวัตถุมงคล ที่หลวงปู่ครูบาขาวปีได้จัดสร้างไว้นะครับผมจะมีอะไรบ้างวันนี้เราจะไปชมกันเลยครับผม ไปกันเลย เริ่มกันด้วยเหรียญรุ่นแรกปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าเนื้อทองแดงครับผมแล้วก็เหรียญรุ่นแรกปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าเนื้อตะกั่วนะครับผมต่อไปเป็นเหรียญรุ่นสองปีสองพันห้าร้อยเนื้อเงินลงยา แล้วก็ เป็นเหรียญรุ่นสองปีสองพันห้าร้อยครับเนื้อเงิน ตามกันด้วยเหรียญรุ่นสองปีพศสองพันห้าร้อยเนื้อทองแดง ต่อด้วยเหรียญบ้านปวงปีสองพันห้าร้อยสิบแปดเนื้อเงิน แล้วก็เหรียญมหาลาภปีสองพันห้าร้อยสิบแปดเนื้อเงินเหมือนกันครับ เหรียญมหาลาภปีสองพันห้าร้อยสิบแปดเนื้อนวโลหะ เหรียญมหาลาภปีสองพันห้าร้อยสิบแปดเนื้อทองแดง เหรียญรุ่นสุดท้ายปีสองพันห้าร้อยสิบเก้าเนื้อทองแดง ครับผมอันนี้ก็คือครูบาศรีวิชัยหลังครูบาขาวปีปีพศสองพันสิบเก้ากะไหลทองนะครับผม อันนี้เป็น แนบครูบาขาวปีลงยานะครับ ตามกันด้วยพระบูชารุ่นแรกปีสองพันห้าร้อยยี่สิบ ตามกันด้วยรูปถ่ายครูบาขาวปีแขวนคอยุคต้นนะครับ นะแล้วก็จะเป็นนี่เลยครับผมรูปถ่ายนะครับผม และต่อด้วยเกศาครูบาขาวปีครับผม นะครับผม และอันนี้คือพระบูชาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับผมเป็น พระบูชาขาวปีนะครับผม อันนี้คือรูปถ่ายแบบแขวนคอพร้อมเส้นเกศานะครับผม และต่อด้วยล็อกเก็ตครูบาขาวปีฉากทองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รูปถ่าย เมื่อกี้ใครดูไม่ทันเดี๋ยวดูแบบ slow motion กันอีกรอบนะครับผม ครับผมทั้งหมดก็คือวัตถุมงคลทั้งหมดหรือพระเครื่องที่หลวงปู่สร้างไว้นะครับผมอาจจะครบบ้างไม่ครบบ้างแต่ผมหามาได้ เท่านี้นะครับผม วันนี้คงจะต้องจากลากันไปเพียงเท่านี้กับคลิปรวมวัตถุมงคลของครูบาขาวปีนะครับผม เดี๋ยวมีอะไรดีก็จะมาทำคลิปกันใหม่วันนี้คงจะต้องลากันไปเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้สวัสดีครับ